ความเหิมเกริมของนายใหญ่ การท้าทายอำนาจ ความยุติธรรมของประเทศไทย ปรากฏการณ์ที่รู้ทั้งรู้ว่าชนะไปแล้ว ก็ไม่สามารถทำงานได้ ไม่ว่าจะคดีถุงยางชีพ การทุจริตที่สะเทือนถึงพรรคเพื่อไทย สุดท้ายความรับผิดชอบทั้งหมด อาจจะตกอยู่ที่นักโทษชายทักษิณเพียงคนเดียว
และตัวเองก็ต้องคดีทุจริต
ค่ะ
มันจึงเป็นผลต่อเนื่องในการเลือกตัวนายกอบจ.ซึ่งถูกดำเนินคดีเรื่องทุจริตถุงยางชีพ
ถุงยังชีพค่ะ
นะครับความเป็นจริงเนี่ยนะครับฟังเรื่องการทุจริตในคดีซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยฟังก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ
อืม
แต่ว่าเรื่องถุงยางชีพเนี่ย มันกระแทกใจผู้คน
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าพรรคเพื่อไทยคุณอย่าไปแทกเลย
อืม
ยิ่งอธิบายยิ่งเข้าตัวเขาก็รู้กันทั้งนั้น
ค่ะ
ก็พูดกันอยู่แล้วว่าคุณสมบัติของผู้สมัคร กับคนคุณสมบัติของคนจะเป็นนายกเนี่ย
อืม
มันเป็นคนละข้อกัน
แต่ว่าจริงๆเป็นเรื่องเดียวกันนะเป็นเนื้อเดียวกัน
ใช่ ใช่แต่ว่าเนี่ยนะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นผลปลายอยู่แล้ว
ใช่
ว่า ถ้าได้เป็นจะไม่ได้เป็น
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย การที่พรรคเพื่อไทยเคยบริหารประเทศกันมาแล้วตั้งแต่ไทยรักไทยต่อเนื่องพลังประชาชนมาเนี่ย จะไม่รู้
ค่ะ
มีตัวอย่างเต็มไปหมด ว่าในกรณีที่ปปช.ชี้มูลศาลประทับรับฟ้องเนี่ยความจริงมีผลตั้งแต่ปปช.ชี้แล้ว
อืม
สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.เนี่ย การอ้างว่าต้องให้ศาลสั่งนั้นมันเป็นการดัน
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับเอกสารคำสั่งของกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเนี่ย
อืม
ที่ต้องเน้นย้ำก็คือว่า ประตูในการให้สมัครเนี่ย
ค่ะ
นะครับแม้ว่ากฎหมายจะอนุญาตนะ แต่ว่าสามัญสำนึกของพรรคการเมืองเนี่ย มันไปส่งไม่ได้
อืม
คุณจะไปคัดเลือกคนที่ต้องคดีเนี่ยครับ
ค่ะ
แม้ว่ายังไม่มีคำพิพากษา
ค่ะมีแค่คดีติดตัว
มีคดีติดตัวและไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
อืม
คือทั้งพรรคเพื่อไทยเองและตัวกกต.ด้วย กกต.ความจริงต้องพูดตั้งแต่วันนั้น ว่าเนี่ยนะครับมีสิทธิ์สมัครแต่ไม่มีสิทธิ์เป็นนะ และต้องพิจารณากันดีๆซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ การที่กกต.ปล่อยจนกระทั่งเกิดเรื่องเนี่ย
ค่ะ
จริงอยู่เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าคนในสังคมไทยอาจจะไม่รู้แต่ว่ากกต.ย่อมที่จะรู้และคนที่ต้องรู้มากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทยที่อ้างว่าตรวจสอบพยานหลักฐานแล้ว
อืม100%
นะครับ 100% และปัญหาว่าคุณตรวจไม่ครบยังไง
คุณสมบัติค่ะ
มีสิทธิ์สมัครแต่ไม่มีสิทธิ์เป็นมันไปไม่ได้อยู่แล้ว แล้วการคัดเลือกคนเนี่ย การคัดเลือกคนก็ต้องรู้ว่าจะต้อง นะครับเอาคนดี
ค่ะ
นะครับ มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มาให้ประชาชน ไม่ใช่เอาคนที่มีมลทิน และถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ไม่มีวันจะปฏิบัติหน้าที่ได้
อืม
พรรคเพื่อไทยต้องรับผิดชอบมากกว่าตัวของนายชาญซะอีกนะ
ค่ะ
และกกต.เองนั้นเนี่ยนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับกกต.ปทุมก็ส่งเรื่องเข้าไปที่ กกต.กลาง
ค่ะ
ซึ่งจะต้อง รับรองหรือไม่รับรองภายใน60 วัน ไอ้ทฤษฎีเนี่ยนะครับรับรองไปก่อนแล้วไปสอยทีหลัง
อืม
คุณยังไม่เข้าใจถึงเจตนานี้ป่ะ เพราะเนี่ยนะครับคำว่ารู้ทั้งรู้เหมือนกัน
อืม
เหมือนกับกรณีที่สว40นะครับยื่นนะครับให้จัดการเศรษฐาทวีสินเรื่องการแต่งตั้งรัฐมนตรีคือรู้ทั้งรู้ไง
นายเศรษฐา ค่ะ อืม
คุณก็รู้ว่าเอาสมัครได้แต่เป็นไม่ได้
ค่ะ
คุณก็ต้องรู้ว่าต้องใช้งบประมาณแผ่นดินในการจัดการการเลือกตั้ง
อืม
และคุณก็ต้องรู้มันกระทบกระเทือนกับจิตใจประชาชนนะ
ค่ะ
ในเรื่องถุงยางชีพและการทุจริตถุงชีพก็ในวันที่คุณเป็นรัฐบาลนั่นแหละ
อืม
นะครับไม่ใช่ห่วงเวลาไหนเลย
ค่ะ
นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราไม่เห็นซึ่งความรับผิดชอบ
อืม
ความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ยมันเหนือกว่ากฎหมายนะ
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับจะโดยใครก็ตาม ซึ่งคุณออกตัวตั้งแต่เอาอดีตนายกทักษิณหัวหน้าพรรค นะครับและบุคคลอื่นเนี่ยนะครับไปกันเต็มหมด
ค่ะ
รัฐมนตรีก็ไป
อืม
นะครับก็เห็นปรากฏตัวกันในงานต่างๆและคุณก็ปกปิดข้อเท็จจริง ถ้าคุณตรวจสอบคุณก็ต้องเห็นแล้วเจอคดี
อืม
ใช่
ที่คุณบอกตรวจสอบ 100% คุณจะไม่เห็นว่าถูกดำเนินคดีได้ไงและเมื่อคุณตรวจสอบแล้วคุณยังมีหน้าเอามาเสนอให้ประชาชนอีก
ค่ะ
อืม
อืม
เห็นว่าให้มาเป็นตัวแทนผู้สมัคร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ย มโนธรรมสำนึกเนี่ยมันเป็นปัญหามาก ในทางการเมืองเนี่ย เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นมันกลายเป็นว่ารัฐบาลใหญ่ เราก็ได้คนทุจริต รัฐบาลท้องถิ่น ซึ่งเนี่ยนะครับจากเนี่ยครับพรรคการเมืองจากรัฐบาลใหญ่ไปเลือกก็เลือกคนที่ต้องคดีทุจริต
อืม
แล้วประเทศมันจะอยู่ยังไง
อืม
หลักใหญ่ใจความนั้นมันไม่ใช่เรื่องการผิดหลง
ค่ะ
การผิดพลาด นะครับเพราะถ้าคุณตรวจสอบ 100% แปลความกันว่า คุณเห็นอยู่แล้ว
อืม
นะครับเห็นผลสัมฤทธิ์ที่ปลายทางอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วคุณยังกล้ามา นักกฎหมายคนไหน
อืม
นะครับที่บอกว่านักกฎหมายได้ตรวจสอบนักกฎหมายชื่ออะไร
อืม
นะครับคนไหน นะครับเพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ย ต้องมีการทักท้วงกันทั้งปวง
ค่ะ
ว่าได้หรือไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าณวันนี้เนี่ยนะครับปัญหามันจะอยู่ที่กกต.อีกนะ เพราะว่าถ้ากกต.เนี่ย รับรองไปก่อน และนายชาญไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ปลัดอบจ.จะเป็นคนทำหน้าที่
ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าเขาเป็นข้าราชการประจำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ และเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดในการรับฟังรับรู้ปัญหาของประชาชนนั้น
อืม
จะเป็นปัญหาจะไม่เท่ากับคนเลือกตั้ง
ค่ะ
อย่างไรปลัดอบจ.ก็ไม่เท่ากับนายชาญ
ค่ะ
ไม่เท่ากับพลตำรวจโทคำรณวิทย์
ค่ะ
เพราะเขาไม่ต้องรับผิดชอบกับประชาชน
อืม
เห็นไหม
ข้าราชการประจำ
ความเสียหายอันนี้เนี่ยกกต.จะระงับยับยั้งยังไง
ค่ะ
เพราะนี่นะครับการไม่พูดให้สะเด็ดน้ำเนี่ย ความเป็นจริงกกต.ต้องมีหน้าที่บอกกับประชาชนนะ
ค่ะ
เลือกไปก็ไม่ได้ทำงานนะ
อืม
ใช่ไหมแต่ว่า จะอาจจะอ้างว่ากระทบคะแนนเสียงและคุณจะเอาคะแนนเสียงไปได้เอาไปทำไม
อืม
อืม
เพราะปลายทางเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าเหยียบบันไดอบจ.ไม่ได้ เอกสารเวียนต่างๆแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันมีกี่กรณี
อืม
นะครับมันไม่ใช่กรณีแรกเกิดขึ้นกับปทุมธานีที่
ค่ะ
นายกอบจ.โดนกันเต็มหมด
อืม
นายกเทศบาลก็โดนกันเต็มหมด นายกอบต.ก็โดนกันเต็มหมด ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาซ้ำได้ยังไง
คือกกตมีสิทธิ์ที่จะยับยั้งใช่ไหมคะเพราะว่าคือเหมือนพยายามที่จะมีการแบ่งตอนกันนะคะว่าก็หน้าที่กกตดูแค่นี้กฎหมายให้ดูแค่นี้ในเมื่อเขาผ่านคุณสมบัติตรงนี้เพราะฉะนั้นก็กกตดูตรงนี้ก็ผ่านไปส่วนไอ้ที่จะเป็นได้หรือไม่ได้แขวนหรือไม่แขวนเนี่ยมันเป็นส่วนงานอื่นแล้วเพราะถ้าสมมุติกกตไม่รับรองทั้งที่คุณสมบัติเขาได้หรืออย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวก็มาร้องกกตอีกว่าทำไมไม่ให้เขาสมัครอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
คือปล่อยเหตุการณ์นี้ให้เกิดขึ้นได้ยังไง
อืม
ก็ขนาดตอนเราเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
กกต.ก็บอกเองว่านายจตุพรสมัครผู้แทนจากเรือนจำนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไปเลือกตั้งจะมีปัญหานะ เห็นไหม
อืม
นี่กกต.ส่งเสียงมาเลย
อืม
ไอ้นั่นปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้กระทบอะไรกับใครนะ
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยนะครับกรณีนี้ ใช้งบประมาณเลือกตั้ง มันกระทบกับงบประมาณแผ่นดิน
อืม
และนำไปสู่ความเสียหายของคนปทุมธานีเนี่ย
ค่ะ
คือกกต.ก็ต้องทำความเข้าใจให้เห็นในเบื้องต้นเหมือนกันอย่างที่บอกว่าพรรคการเมืองก็ไม่รับผิดชอบ
อืม
กกต.จริงอยู่ นะครับตรวจสอบว่าคุณสมบัติถูกต้อง แต่ก็ต้องบอกความจริงกับประชาชนอีกตอนหนึ่งเหมือนกันว่า
อืม
แม้ว่าจะได้รับเลือกตั้ง
ค่ะ
แต่ว่ายังถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่
อืม
ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้
ค่ะ
ก็ต้องบอกความจริงกันเลย
อืม
ความจริงจะทำให้ประชาชนผู้เป็นเจ้าของภาษีอากรเนี่ย นะครับ ที่เขาจ่ายให้กกต.มาจัดการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
นะครับเขาก็จะระงับยับยั้งความเสียหาย
อืม
ถ้ากกต.บอกอย่างนี้แล้วคนยังหน้ามืดเลือกกันไปอีก
อืม
ไอ้นี่ก็สุดแท้แต่ว่าอย่างไรก็ไม่ได้เป็น
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าการพิจารณา ในแต่ละครั้งประเภทรับรองก่อนไปสอยทีหลังเนี่ย
อืม
สอยได้น้อยมาก
ใช่ใช่
เขาจึงสงสัยไง ว่าไอ้รับรองไปก่อนแล้วจะสอยภายใน1 ปีเนี่ย คือให้พวกนี้ไปหาตังค์ใช่ไหม ที่เขาสงสัยมาโดยตลอดเท็จจริงไม่รู้
ค่ะ
นะครับเพราะเนี่ยนะครับพอ1 ปีคนลืม
อืม
เห็นไหม คนก็ลืมไปแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างและสังเกตดูว่าจับเรื่องการซื้อเสียงไม่ได้เลยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องปราศัยใส่ร้าย
ใช่ใช่
อืม
นะครับที่แจกใบแดง
ค่ะ
เรื่องการซื้อเสียงเนี่ยนะครับคนทั้งประเทศรับรู้หมดมีพวกเดียว7 คนเท่านั้นนะ ที่อยู่ในกกต.ที่ยังไม่รับรู้เรื่องนี้กันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับคือการจัดการเลือกตั้งให้สุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ย ตามคำฝันของกกต.เนี่ย
อืม
มันไม่เคยเกิดขึ้นจริง
ค่ะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ในการดูแลการเลือกตั้งให้เป็นไปตามบริสุทธิ์ยุติธรรมนั้นเนี่ยเมื่อมันจุดสตาร์ทที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
ท้ายที่สุดก็ไปปกครองแผ่นดินอย่างไม่ยุติธรรมไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคนที่เปิดประตูเข้าไป
ค่ะ
ก็คือกกต.
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ากกต.นี่ทำหน้าที่อย่างแข็งแรง
ค่ะ
นะครับ คือการเมืองนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตาม
ค่ะ
กกต.เนี่ยต้องรับรู้ดิ
ค่ะ
ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดความเสียหายกับประเทศรับรองไปก่อนไปสอยทีหลังและไม่ได้สอย
อืมใช่
นะครับเขาก็สงสัยไง
อืม
เราคนเห็นการเลือกตั้งมาเยอะเนี่ย
ค่ะ
ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าใครลงเลือกตั้งหน้ามืดควักตังหมด ไอ้พวกนั้นมันเกลี้ยงกระเป๋าอยู่แล้ว
อืม
อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เห็นอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
อืม
คุณก็ให้โอกาสคน
ค่ะ
ไปบริหาร1 ปี งบประมาณบางแห่ง 2,000 ล้าน 1,500 ล้าน 1,000 ล้าน แล้วยังไง แล้วทีนี้พอบริหารเสร็จคนลืม
ค่ะ
ว่ามันมีเรื่องการทุจริต หลักคิดเนี่ยนะครับรับรองไปก่อนสอยทีหลังนั้น คือการเปิดโอกาส ให้คนที่ทุจริตเลือกตั้งไปทุจริตแล้วก็ เมื่อได้มาเนี่ยครับให้ทุกอย่างมันเงียบ เรื่องนี้เป็นข้อสงสัยว่า หลักคิดเนี่ยมันเกิดเปิดประตูอันนี้ขึ้นมา บ้านเมืองมันก็ปฏิรูปการเมืองไม่ได้หรอกถ้ากกต.มันไม่ปฏิรูปตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
นะครับเพราะว่ามันเป็นต้นทางของปัญหาทั้งปวง
อืม
ลองทำคิดดูกกต.ชุดแรกเนี่ย ทำไมเขาทำได้
ค่ะ
นะครับว่า เลือกตั้งบางเขต5 ครั้ง ทุจริตก็แจกใบเหลืองใบแดง
อืม
เอาเลือกอีกก็ทุจริตอีกครั้งที่สองแจกอีก แจกใบแดงใบเหลืองอีกครั้งที่สามเอาอีก จับอีกครั้งที่สี่จับอีกเอา5ครั้งนี้ไม่มี เอาครั้งที่5ให้ ถ้ากฎเกณฑ์กติกามันแข็งแรงนี่
ค่ะ
บ้านเมืองมันไม่เกิดความเสียหายแบบนี้นะ
ใช่ใช่
อืม
ถ้าประตูด่านแรกมันแข็งแรง องค์กรที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบทั้งหลายเนี่ย นะครับ ในปปช.เนี่ย ขวดโหลเต็มไปหมด ดอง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  ดองจนขาดอายุ
เออ
และคนลืมไง เห็นไหม เรื่องนี้คาอยู่ในปปช.นี่มากที่สุด
ค่ะ
แล้วเวลาที่มันทอดยาวไปเนี่ย มันเกิดความเสียหาย เห็นไหมประเทศของเราเนี่ย มันหมดกับเรื่องเหล่านี้มากนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นจะหาการพัฒนาอะไรต่างๆนั้นเนี่ย เราจะไปวาดหวังได้ยังไง เพราะฉะนั้นไอ้ขบวนการต่างๆสตง.ก็มีหน้าที่เตือน
ค่ะ
อืม
นะครับแต่พอเรื่องเนี่ยช้าบ้างเร็วบ้างแต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ย ความเป็นจริงในคดีเรื่องการทุจริตเนี่ย มันควรจะใช้ลักษณะเดียวกันกับวิธีพิจารณาความอาญา
อืม
ยังไงคะ
ก็คือชั้นเช่นว่าชั้นปปช.3 เดือน ชั้นอัยการ3 เดือน
อืม
แล้วก็ต้องส่งศาล
ค่ะ
คือเนี่ยนะครับแม้ว่าในกระบวนวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยในทางปฏิบัติมันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ
อืม
อืม
แต่ว่าพอมันไม่มีกฎเกณฑ์เนี่ยในเรื่องระยะเวลาเนี่ย มันมีแค่เรื่องขาดอายุความไหม
ค่ะ
และโดยส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องนี้นะครับขาดอายุความเป็นจำนวนมาก
ขาดอายุความ
ใช่
อืม
โดยที่ไม่มีคนรับผิดชอบนะ
อืม
ค่ะ
ที่จริงเนี่ย ไอ้วิธีการทำให้คดีขาดอายุความเนี่ย เป็นช่องทางที่ง่ายที่สุด
ใช่ก็ปล่อยเรื่องทิ้งไว้
อืม
ปล่อยเรื่องทิ้งไว้
เพราะว่ามีเรื่องเข้ามาเยอะแล้วก็เงียบเออ
เพราะมีเรื่องเยอะ เป็นวิธีการที่ ความเป็นจริงคือความไม่สุจริตอย่างหนึ่งนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดผ่านไป
จริงๆจริงๆเราก็ไม่ได้ทำเต็มระบบนะเพราะว่าถ้ามีเรื่องทุจริตที่มีผลประโยชน์มีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันต้องโยกมันต้องดึงปปงเข้ามาทันทีนะเราก็ไม่ได้ฟีดเงินนะเออรอบางทีก็รอจนหมดอายุความไป
อืม
จนกระทั่งว่าคดีไม่มีอายุความ
อืม
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่หยิบยกขึ้นมามันก็มีค่าเท่ากันนั่นแหละ
ใช่
เห็นไหมว่าความเสียหายของบ้านเมืองเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็เรียงตามลำดับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้นะครับตั้งแต่เรื่องกรณี เรื่องการให้ไปถอนชื่อ
ค่ะ
ว่าปปช.วิ่งได้ กกต.เนี่ยนะครับเรื่องการรับรองการเลือกตั้งในกรณีเคสนายกอบจ.ปทุมเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นกรณีศึกษากรณีหนึ่ง
อืม
ทั้งที่เห็นผลอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับความจริงภาษากฎหมายเจตนาเล็งเห็นผลเลย
ใช่ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความก็คือว่า วันนี้เนี่ยในแต่ละส่วนมันมีปัญหาจริงๆประเด็นต่อมานิดเดียวก็คือว่าเรื่องที่ดินเนี่ย
ค่ะ มี ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อวานซืนใช่ไหมที่รัฐมนตรีชาดาไปตอบ
ค่ะ ตอบกระทู้
กระทู้ของ
ก้าวไกล
สสพรรคก้าวไกล
ค่ะ
คือถ้าเราดูเนี่ยนะครับคือเป็นเรื่องที่คนไปตอบเนี่ยมันไม่ใช่คนอยากจะทำไป
ใช่ใช่
อืม
คือหมายความว่าเป็นเรื่องที่นายกอยู่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะครับมีความประสงค์ แต่ว่ารัฐมนตรีที่กำกับดูแลกรมที่ดินเนี่ยก็คือชาดาไทยเศรษฐ์ เวลาตอบกระทู้เนี่ยถ้านายกไม่มาตอบเองเนี่ยเขาถามนายก
ค่ะ
แล้วก็รัฐมนตรีเนี่ยก็จะถูกมอบหมายให้มาตอบ
อืม
ทีนี้คนที่มอบหมายเนี่ยพรรคการเมืองที่เขาสังกัดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีนโยบายเรื่องนี้และก็ไม่มีการเซลก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็ตอบงงๆกันแบบที่ว่านะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันอ่ะจะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย ใครไปทำเนี่ยมันก็แบกความชิบหายของชาติไปนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับ แล้วถ้าเอานี่ว่า ที่ดิน99ปี
อืม
ค่ะ
นะอันนี้คอนโดก็เวลาออกโฉนดออกยังไง
อืม
เอานี่ก่อนออกโฉนด นะครับไอตัวคอนโดเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันได้99ปีหรือว่าจะเป็นตัวที่ดิน
อืม
เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็ในทางปฏิบัติมีปัญหามากเลยนะ
ใช่ใช่มันซ้อนกัน
มันซ้อนกันอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย นะครับที่มันมีเสียงเล็ดลอดกันเนี่ย คือเวลานี้เนี่ยครับกับตัวเลขที่มันคากันเอาไว้เนี่ยนี่ไม่นับตัวบ้านเนี่ยบ้านก็นับเป็นแสนแสนหลัง
ค่ะ
นะครับคอนโด 1.3 ล้านนะครับ100,003 1,300,000ห้องเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่มโหฬารมาก ถ้ารวมบ้านที่ว่างอยู่ด้วยเนี่ยมันจะปาเข้าไป4 ล้านล้านกว่า เป็นผลประโยชน์นี่ยังไม่นับไอ้แปลงอื่นๆนะไม่นับแลนบริดจ์นะ แต่ว่าเนี่ยนะครับ หลักที่ต้องดูว่า นะครับว่าสองเรื่องที่เขาสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันว่าทำไมไม่ยอมลดละ เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
อืม
ความจริงกับเรื่องการขายแผ่นดินเนี่ยการขายคอนโดเป็นเรื่องเดียวกันนะ
เชื่อมโยงกัน
อื ม
เชื่อมโยงกัน
ค่ะ
คือผมอยากให้รัฐบาลออกมาแถลงกันให้อย่างชัดเจนว่า บริษัทของอสังหาริมทรัพย์บางแห่งนั้นที่ไปเปิดสาขาที่ฮ่องกงนะ
ค่ะ
และมีธุรกรรมเรื่องเงินดิจิตอลตระกูลโทเค็นเนี่ย นะครับต่างก็แลเห็นกันว่า เอา ถ้าเนี่ยนะครับ คนหิ้วเงินมาซื้อในคอนโดมิเนียมเนี่ย มันต้องได้รับการตรวจสอบ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเงินจะไม่เข้าประเทศไทย การทำสัญญาซื้อขายเนี่ยจะทำกันที่ฮ่องกง ปัญหาว่าจะต้องจ่ายภาษียังไงฮ่องกงก็ต้องนั่นไป
อืม
ในส่วนของไทยจะได้เท่าไหร่ ไอ้นี่ก็มีปัญหาแล้วนะแต่นี้พอมันฟอกเนี่ยนะครับก็คือหมายความว่าไปจ่ายเป็นเงินตระกูลใดตระกูลหนึ่งมันก็มีปัญหา
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็จะมาในรูปเงินดิจิตอลเพื่อฟอกล้างแล้วก็มาแปลงมาเป็นเงินบาทเมื่อเวลาเข้าประเทศ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม เราจึงไม่แปลกใจว่าทำไมจะต้องลาก
อืม
โครงการนี้เนี่ยนะครับให้ประชาชน6 เดือนแต่ต้องลากโครงการนี้ไปปี 70ไง
ค่ะ
ใช่
ที่หัวเด็ดตีนขาดเนี่ยทั้งที่คนได้เพียงแค่ของเนี่ย นะครับแต่ต้องยืนกรานเป็นดิจิตอลวอลเล็ต เพราะเนี่ยนะครับ หลักคิดหนึ่งหลักคิดเดิมไอ้พวกบางพวกที่ไปเล่นแล้วก็ขาดทุนคามือไว้ สองก็คือเรื่องนี้
ค่ะ
ลองเลยนะครับลองอธิบายมาที่ว่าไม่มีบริษัทรูปแบบนี้ คือมันอื้ออึงกันมาก นะครับคือเป็นการขายชาติแต่มาทำสัญญาซื้อขายกัน
ใช่
ที่ฮ่องกง ซึ่งเป็นที่99ปีมาก่อน
อืม
นะครับก็เลือกพื้นที่มาเนี่ยไอ้นั่นก็99ปีมาแล้ว เห็นไหม คืออย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันเกิดขึ้นยากอยู่แล้ว
ค่ะ
ใครคิดว่ามันจะง่ายเนี่ย นะครับเราปล่อยเรื่องนี้เนี่ย นะครับผมว่าแผ่นดินลุกเป็นไฟ
อืม
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนสีอะไรนะ
อืม
แต่พอมันผ่านไอ้ระบบฟอกแรกเนี่ย นะครับผ่านไอ้ตระกูลไอ้โทเค็นหรือตระกูลอื่นๆทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาแปลงกันภายหลังเนี่ยเพราะไม่ต้องการ พิสูจน์ที่มา
อืม
เห็นไหมเพราะถ้าเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยมันพิสูจน์มันยากมาก
ใช่
นะครับมันไม่ได้ง่ายว่าที่จะหิ้วเงินเข้ามาซื้อเนี่ยเพราะฉะนั้นการออกแบบต่างๆเนี่ย แน่นอนที่สุดข่าวก็อื้ออึงนะครับมีคนก็ประสานงานกันเป็นเครือเนี่ยนะครับใครจะมาเป็นเจ้าภาพนะครับก็คือหมายถึงว่ารอบหนึ่งรอบสอง2%
อืม
คิดการใหญ่กันทั้งนั้น นะครับ ในขณะที่ไม่ได้คิดว่าอนาคตของบ้านเมืองจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ 75% เนี่ย ถ้าต่อไปนะมันยังไง จะไอ้99 ปีจะคืนยังไง
อืม
อืม
แต่ละเรื่องเนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยปัญหา
ค่ะ
แต่ผลประโยชน์มันใหญ่กว่า
อืม
ผลประโยชน์มันใหญ่มากมันหยุดยากมากนะ
ใช่
อืม
ขนาดประชาชนเนี่ยนะครับ อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ที่สุด ไม่มีแรงทั้งนั้น นะครับและขณะเดียวกันนั้นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็คิดแต่คำใหญ่ทั้งนั้น
อืม
และไอ้นี่มูลค่ามากกว่าโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ที่เป็นผลประโยชน์ที่มันสูงกว่า
ค่ะ
นะครับและก็มโหฬารมาก ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมว่าในคนที่มีหน้าที่แต่ละฝ่าย ผมไม่รู้ว่าใครรักชาติรักแผ่นดินกันบ้างนะ
ค่ะ
แต่ว่าคุณจะปล่อยให้เรื่องพันอย่างนี้เกิดขึ้นในบ้านในเมืองนี้ได้ไง
อืม
นะครับเพราะนี่นะครับจะเป็นการซื้อขายแผ่นดินที่ทุเรศที่สุด
ค่ะ
และเป็นดินแดนที่เราเสียไปแล้วยากที่จะเอาคืน นะครับนี่ไม่นับ99ปีแลนด์บริดจ์ไอ้ตรงนั้นจะชิบหายหนักที่สุด
อืม
นะครับหลักคิดเรื่องคลองคอคอดกระเดิมเนี่ย
ค่ะ
นะครับในยุคเรายังมีนะครับมีคอมมิวนิสต์มียุคสงครามเย็นอะไรสารพัดเนี่ย ยังไม่กล้าขุดก็เกรงปัญหาเรื่องการแบ่งแยกดินแดนนะ
ใช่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 
อืม
แต่นี่เนี่ยนะครับ ยกดินแดนให้เลย
นี่ล่อกันกลางเมืองเลยนะกลางเมืองแล้วก็เมืองใหญ่ๆได้หมดอ่ะ
นะ โอ้ คือวันนี้เนี่ยนะครับลองไปเช็คดูนอมินีถนนหลายสายเนี่ย
ค่ะ
สายนี้ประเทศนี้สายนี้ประเทศนี้สายนี้ประเทศนี้
อ่า
ทีนี้ของคนไทยที่ก็ติดแบงก์
ค่ะ
แบงก์ก็เป็นของต่างชาติ
อืม
อืม
เห็นไหมยึดวันไหนก็เป็นต่างชาติ
อืม
อืม
ถามว่าคนไทยจริงๆเจ้าของประเทศมันจะเหลืออะไร จะต้องให้ไปนอนที่ถนนราชดำเนินกันที่เต็มกันไปหมดเวลาเนี่ย และรอคอยไปบริจาคอาหารเนี่ย
อืม
ในถนนสายหลักของประเทศ
อืม
กับคนไร้บ้าน
อืม
หลักคิดแต่ละเรื่องเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เคยคิดเรื่องประชาชนนะครับเป็นหลัก
อืม
ไม่ได้คิดถึงความเสียหายของประเทศชาติโดยรวม
ค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดนี้ประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้น
ส่วนตัว มองเห็นชัดมองเห็นชัด ว่ามันเข้าส่วนตัวมากกว่าอืม
ทีนี้เนี่ยเอาพอมาบ่อนคาสิโน
อืม
ไอ้นี่เป็นแหล่งฟอกเลยต่อไปเนี่ย
ใช่
เลี้ยวเข้าบ่อนออกมา เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เป็นระบบของการถ่ายเท นะครับในเรื่องเงินต่างๆซึ่งไม่ต้องเอาไปฝากไว้ไม่ต้องไปตามไปฟอกถึงอิตาลี
ใช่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 
นะครับ ไม่ต้องไปฝากไว้ที่อังกฤษ
อืม
หรือไปฝากไว้ที่ไหนก็ตาม
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันมีแหล่งแล้ว
อืม
นะครับข้างในเนี่ยสมมติว่าสร้าง8แห่งคาสิโนใหญ่เนี่ย ก็เป็นสถานที่เป็นหมู่เกาะเคแมนย่อยๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่
นะครับซ้อนอยู่ในประเทศไทย แล้วคนที่ได้ก็ได้บางคนประเทศไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ประเทศได้ความชิบหายอย่างเดียว
อืม
ก็ปัจจุบันยังป้องกันอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วสิ่งเหล่านี้ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับและพวกนี้มาเร็วเคลมเร็วทั้งนั้น
เออ
นะครับเร็วมาก และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย พอเงินมันเป็นใหญ่เราก็เห็นอยู่แล้ว
อืม
ว่าเงินเนี่ยมันทำอะไรก็ได้
ค่ะ
เงินมันแปลงเสียงได้ นะครับแปลงเป็นอำนาจก็ได้
อืม
มันใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย ที่มาของเงินเป็นแบบนี้ไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นที่เงินมาจากการขายชาติก็มายึดชาติต่อ เงินมาจากบ่อนคาสิโนก็มายึดชาติต่อ
เงินส่วนหนึ่งอาศัยงบประมาณแผ่นดิน ทุกวันนี้งบประมาณแผ่นดินกลายเป็นเครื่องบรรณาการไปแล้วนะทางนั้นนะ
อืม
อีกส่วนหนึ่งมาจากการขายแผ่นดิน
ค่ะ
สองส่วนเกิดธุรกิจตัวเองสร้างอาณาจักรตัวเองโอ้ ครบ
ปัญหาว่า มันจะใช้หมดหรือเปล่า ตายไปกลับหมื่นชาติไม่หมดเลยเนี่ย
อืม
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับผมว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ
จะต้องซึมซับรับรู้กันตามลำดับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันคือหายนะภัย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเองก็มีความวาดหวังว่า
ค่ะ
คนที่มีหน้าที่เนี่ย
ค่ะ
นะครับให้ใจแข็งๆเอาชาติบ้านเมืองเป็นตัวตั้ง
อืม
ถ้าคุณยึดประโยชน์เป็นตัวตั้งเนี่ย เราจะไม่มีชาติให้เหลือนะ แล้วก็ท้ายที่สุดเราไม่รู้จะอยู่มีสภาพยังไงนะ
ค่ะ
เพราะว่าวันข้างหน้าเนี่ย ถ้าต่างคนต่างกอบต่างคุยต่างคนต่างทิ้งทวนกันหมดกูไม่สนใจทวนแล้ว นะครับเพราะว่าถ้าทิ้งทวนจะเหลือมือถ้าทิ้งทวนถ้าถือทวนจะเหลือมือเดียวมันกอบได้น้อย
ได้น้อยได้น้อย
<laughs> ทิ้งกอบ มันต่างคนต่างกอบกันแบบนี้เนี่ย คือวันนี้เนี่ยนะครับเราเองก็เลยเห็นนะว่ารวยก็รวยขาด
ค่ะ
จนก็จนขาดเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมว่าณขณะนี้ความเดือดร้อนเนี่ยลุกลามไปทุกหย่อมย่านะ
อืม อืม
และก็รอวันเวลาเพราะครั้งนี้จะหนักกว่าปี 40 ปี
ค่ะ
40 มันล้มบน
ใช่ใช่
ค่ะ
นะล้มบนฟูกแต่นี่กำลังระเนระนาด
ใช่
ความพินาศมันมาเร็วกว่าที่คิด
อืม
นะครับทั้งที่เข้ามาไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าพอการเริ่มต้นที่มันอัปยศเนี่ย ก็มาสร้างความอัปยศกันต่อให้เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นก็ที่พี่นกเขาได้ฉายผมได้อธิบายความกันนั้น
อืม ค่ะ
ว่าวาดหวังกันว่ามันจะได้ไปจุดประกายในใจคน
อืม
ความเป็นจริงมันเรื่องยากมันสู้ยากมากนะ
ค่ะ
แต่ว่า
แต่ไม่ใช่ว่าความ
เกาหลีสำเร็จอินโดสำเร็จฟิลิปปินส์สำเร็จอ้าว เกาหลีนี่สำเร็จแบบงดงามเลยนะแล้ววันนี้ศูนย์กลางอำนาจประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เราไม่เห็นสถานที่ตั้งนะแต่ศูนย์กลางอยู่ในใจแต่ละคนมันผูกกันไว้ตลอดเวลา
ค่ะ
พอรัฐบาลมันเป๋ปั๊บทุจริตปั๊บเนี่ยเลวปั๊บเนี่ย
อืม
มากันเป็นล้าน
อืม
แล้วก็จัดการวันเดียวจบ
อืม
เขาต่อเนื่องแต่ว่าเราเนี่ยยัง
ค่ะ
เราก็เอาแต่ ไอหมูกระทะหมูย่างเกาหลี <laughs> ไม่ได้เอาเรื่องจิตใจการรุกรบ
เออ ใช่แต่ว่าที่บอกประชาชนเนี่ยเพราะว่าถ้าทำจริงทำสำเร็จ
ค่ะ
ฟิลิปปินส์เนี่ย
ตากาล็อกเนี่ยนะ
ก็ยากอ่ะ
ภาษาตากาล็อก
แต่ว่าก็เขาก็ทำสำเร็จอ่ะจนเขาไล่ไอ้ผู้นำเขาได้อ่ะ
และเนี่ยนะครับคนที่มาเป็นแทนให้สาบานตัวในที่ชุมนุมนะ
อืม
เออ
คือประชาชน เขาแข็งแรง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าของเราเนี่ยนะครับในท่ามกลางวันนี้ที่ประชาชนถูกปั่นหูอย่างกระจิ้งหรีด
อืม
นะครับคือให้เกิดความโง่ดักดานกันนะ แล้วก็ไปยึดเอาความรู้สึกส่วนตัวเหนือกว่าผลประโยชน์ชาตินะ
ค่ะ
และความจริงไอ้พวกที่มันเป็นติ่งๆทั้งหลายมันก็ไม่ได้อะไรนะ แต่กำลังเสพกับความสุขที่เหมือนคนเมาเนี่ยนะครับคือ ไม่สามารถที่จะเข้าใจเลยว่า คุณกำลังจะเสียชาติบ้านเมือง
ใช่ใช่
นะครับก็ผมว่าเนี่ยนะครับมันสถานการณ์ก็ไปเร็วนะ
ค่ะ
ไปเร็วแต่ว่าความตื่นตัวของประชาชนจะมาตอนไหนกันก็ตาม
อืม
นะครับ
มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะคุณจตุพรเพราะว่ากำลังจะย้อนถามกลับไปถึงประเด็นเรื่องการเลือกนายกอบจ.ปทุมอะค่ะที่ สื่อได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงไทม์ไลน์ต่างๆตั้งแต่วันที่ศาลประทับรับฟ้องนะคะรวมไปถึงการที่กรมการปกครองได้มีการส่งหนังสือเวียน
การปกครองส่วนท้องถิ่น
กรมปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะส่งหนังสือเวียนเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนที่นายชาญจะสมัครรับเลือกตั้งด้วยซ้ำไป
ก็ได้ก่อนอยู่แล้ว
นั่นหมายความว่า นั่นหมายความว่าวันนั้นเพื่อไทยก็รู้ว่าถึงชนะก็เป็นไม่ได้แต่เขาก็ยังดันคุณชาญอยู่นั่นหมายความว่าเขาต้องมั่นใจในอำนาจหรืออะไรสักอย่างไหมที่คิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะขอให้ชนะแหละเข้ามาได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่ออำนาจแข็งขนาดนี้ประชาชนจะต้องจิตแข็งขนาดไหนในการที่จะต้องมาจุดประกายแล้วสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะ
คือที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ก็กล้าๆหน่อย นะครับเอาอยากจะทำอะไรนี่ก็คือหมายความว่า แต่คิดว่าแน่จริงก็ทำกันไปก็แน่มาเยอะเลยเนี่ย
อืมใช่
ค่ะ
ก็สะสมความแน่เข้าไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับก็พูดง่ายๆว่ากวนตีนสังคมก็ไปเรื่อยๆแล้วคนไทยก็ดูว่าคนไทยจะอดทนได้
อืม
เป็นคนอดทนได้นานขนาดไหนอย่างไร
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับความเป็นจริงเป็นความเสียหาย
ค่ะ
มันเป็นคำตอบเรื่องประชาธิปไตยที่มันเป็นปัญหา
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าการเนี่ยนะครับการที่รู้ทั้งรู้ นะครับในเรื่องคดีทุจริตถุงยังชีพนะ และที่สำคัญที่สุดก็รู้ปลายทางอยู่แล้ว ชนะก็เป็นไม่ได้ และส่วนชนะอย่างไรนั้นเนี่ยย่อมรู้ดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยกเว้นกกต.ไม่รู้เท่านั้นเองแต่อย่างไรก็ตามเถอะว่า นะครับเราเองก็วาดหวังกันว่าเอาเถอะ นะครับสังคมนี้อาจจะต้องการการกระแทกกระทั้นให้มากกว่านี้ก็อยากจะทำอะไรก็เชิญไป
อืม